กึ่งกึ่งลุยติดกระเป๋าได้สามใบ
ให้ล้อหน้า สิบเก้า นิ้วมาตระกูล จี เอส เนี่ยมันจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการเดินทาง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามา
ดู
on-road ครับผม
on-road สายลุยก่อนเนี่ยทุกคนเนี่ยชอบบอกว่าเจ็ดห้าศูนย์แปดห้าศูนย์เนี่ยมันเหมือนกัน
เออ
เอาไปออฟโรด
มันเกิดขึ้นมาเพื่อ on-road ครับลุยทางฝุ่นได้ไหมได้ครับ แต่เป็นทางฝุ่นที่เป็นทางกรวดปกตินะฮะไม่ได้ทางโคลนหนักๆโคลน
โอ้รถคันนี้หน้าตา จี เอส แบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราขี่บนถนน
ครับ ถูกต้องเลยเหตุผลอย่างแรกเลยครับผม
อ่ะ
หน้าตาไม่ต้องคุยนะฮะ ทุกอย่างมันคือใครดูก็รู้มันคือ Adventure ของ BMW
โอเค
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นตัวสายลุยหรือสายรถ on-road
อ่ะมันต่างกันยังไงพี่
หนึ่งครับอย่างแรกล้อและยาง ถ้าเป็นรถ on-road จะให้ล้อแม็กมา
อืม
นะครับผมซึ่งมันเป็นรถที่เหมาะกับการขับขี่ความเร็วสูงบนทางเรียบ อันที่สองเลยครับผม
อ่า ครับพี่
รถลุยล้อหน้าต้องใหญ่เพื่อให้ผ่านสิ่งกีดขวางได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยล้อรถคันนี้นะครับผมจึงให้ล้อหน้า
อืม
สิบเก้า นิ้วมารถลุยทั้งหลายแหล่ล้อหน้าเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
อืม
อ่าแต่คันนี้มาให้ สิบเก้า นิ้ว
กึ่งกึ่งลุยกึ่งกึ่งถนน
กึ่งกึ่งลุยลุยก็ได้ครับแต่ลุยเบาๆ
โอเค
แต่หลักๆ คือมันเกิดมาเพื่อ on-road เป็นหลักต้องใช้คำนี้ดีกว่า
ได้ครับพี่อันนี้ผมเห็นสายนี่แสดงว่านี่มาพร้อมกับดิสเบรก เอ บี เอส
แน่นอนเลยครับผมเป็น เอ บี เอส ครับ ต้องบอกว่า BMW นะครับผมให้ option นี้เป็น standard option กับรถมอเตอร์ไซค์ทุกคัน ต้องบอกว่า BMW เซ็ตช่วงล่างตรงนี้มาดีมาก รถคันนี้เนี่ย แปดร้อยห้าสิบสาม ซีซี แรงม้ามาที่ เจ็ดสิบเจ็ด torque อยู่ที่ แปดสิบสาม นิวตันเมตร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าแรงม้าที่ให้มาเนี่ยนะผมก็จะแตกต่างกับตัว แปดห้าศูนย์ จี เอส และ เจ เอส Adventure รถคันนี้เห็นอย่างนี้นะครับผมความเร็วเฉลี่ยนะครับความเร็วสูงสุดนะครับทำได้เกือบ สองร้อย นะครับ
ถึงสองร้อยเหมือนกัน
ถูกต้องครับผมเกือบ สองร้อย เกือบ สองร้อย นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับชีวิตจริงของเราใช้งานจริงๆบน on-road เนี่ยความเร็วเท่าไหร่ครับคุณนัท
หกสิบสี่สิบออกจากบ้านรถติดแล้ว
ถ้าในกรุงเทพใช่แต่ถ้าเกิดต่างจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่คนวิ่งเดินทางเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ คือระยะทางเดินทางปกติ
อ่าอ่า
รถคันนี้เป็นรถที่ใช้เดินทางนะตระกูล จี เอส เนี่ยมันจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการเดินทางนะมันจะมีการออกแบบของ rack ท้ายนะครับผมที่เรียกว่า Vario นะฮะตัว pannier นะฮะในการประกอบเข้าแต่แถมก็มี rack บนตัวบนนี้นะครับให้เป็นขนาดที่ใหญ่หน่อยสามารถที่จะวางกระเป๋าไปที่สามต่อได้อีกเหมือนกันนะครับผม
อืมติดกระเป๋าได้สามใบ
ถูกต้องครับผม
ค้างคืนได้เลย
ถูกต้องครับผม
ไม่กลับบ้านสักสองอาทิตย์
มากกว่าก็ได้
มากกว่านั้นก็ได้เหรอ
แต่ต้องซักผ้าหน่อยนะครับผมเดี๋ยว
เอาซักผ้า <laughs> ต้องแวะซักผ้านะพี่
ต้องแวะซักผ้าหน่อย
โอเค
นะครับผม
เนี่ยดีไซน์เราเห็นหมดละฟังก์ชันหรือฟีเจอร์อะไรที่มันเจ๋งๆ
โอ้อย่างแรกเลยครับผมเรื่องของช่วงล่างและระบบเบรกแล้วก็เรื่องของระบบ safety ต่างๆและ Riding Mode สามารถที่จะเซตนะครับผมเรื่องของอัตราเร่งเรื่องของโหมดในการขี่ให้เหมาะสมกับ
ครับ
character หรือหรืออารมณ์ของเรา
หมายความว่ารถคันนี้ เราเปลี่ยนโหมดของการขับได้
ถูกต้องครับผมนัดวิ่งต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ต้องการคือเรื่องของ safety
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการปรับโหมดในการขับขี่ได้ฝนตกถนนลื่น
ครับ
แรงเสียดทานมันถึงน้อยเราต้องการความปลอดภัยสูงสุด
อ่าปกติหยอดอย่างเดียวเลยเพราะกลัวลื่น
อ่านั่นแหละครับแต่คันนี้ไม่ต้องกลัวรถคันนี้มี option ตัวหนึ่งมาให้ก็คือตัวเป็น Dynamic Traction Control นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่รถคันนี้เนี่ยตรวจจับเจอเหตุการณ์ที่รู้สึกว่ารถจะเสียการควบคุมรถจะมีระบบการหยุดถ่ายกำลังจากเครื่องยนต์ไปที่ล้อหลังมันความปลอดภัยเกิดขึ้นแน่นอน
ปกติเนี่ยผมผมอยากจะปรับ traction อ่ะกลัวเห็นเห็นกรวดมั่งเห็นพื้นเปียกมั่ง
ครับ อ่า ครับ
ผมจอดรถนั่งกด
โอ้นั่นระบบเก่าแล้วระบบเก่าแล้วระบบเก่าแล้วไม่ใช่เลย
ปรับ traction ขึ้นขึ้นลงลง
ปุ่มโหมดครับตรงนี้เห็นไหมฮะ
กดปุ่มโหมด
ใช่เลยครับกดปุ่มโหมดเท่านั้น
แล้วเราก็เลือกตามสภาพท้องถนนที่เรากำลังวิ่งอยู่
เราก็เลือก ถูกต้องเลย
รถมันก็จะคำนวณแล้วเปลี่ยนเองเลยเหรอพี่
ขวา เปลี่ยนเองเลยครับทันทีเลย
ฮัชจ้าจ้า
ได้ทันทีเลยเห็นไหมครับ
อ้อโห
ระบบที่นัดใช้มาก่อนนะระบบมันเก่าแล้วครับผมปัจจุบันไม่ต้องจอดขับขับอยู่กดได้เลยครับสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆอีกนะครับผมก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสมดุลในการขับขี่ของมอเตอร์ไซค์นะครับผมต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยการเข้าโค้งก็ดีการขับขี่ก็ดีหรือระยะการเบรกก็ดีให้ความสนุกในการขับขี่ผมได้ลองไปขับรถคันนี้ที่อิตาลีที่เกาะซาร์ดิเนียสนุกมากนะผมขับอยู่สองสามร้อยกิโล
ถ้าเปลี่ยนเป็นศรีสะเกษได้เหมือนกันไหมพี่
ได้หมดครับจะไปศรีสะเกษจะไปเชียงใหม่ไปสุราษฎร์ได้หมด
โอเค โอเคพูดถึงเรื่องโหมดการขับขี่พูดถึงเรื่องของฟีเจอร์เรื่องอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย
ครับ ครับผม
ผมอยากรู้ว่าเนี่ยผมเห็นหน้าตาแบบเนี้ยรถมันสูงไหม
รถคันนี้เนี่ยต้องบอกเราเอาใจคนไทยครับเรามีการสั่งรถคันนี้มาเป็นสเปคของคนไทยโดยเฉพาะคันนี้เป็นช่วงล่างต่ำเบาะต่ำความสูงมาอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตร
อืม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบก็
ผมจะลองขึ้นเข้าไปดูผมจะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซน
อ่ะพี่เอกสูงเท่าไหร่พี่ ร้อยเจ็ดสิบสามมาตรฐาน
เป็นความสูงเฉลี่ยของคนไทยเลยแต่คุณนัทเนี่ยไม่ได้ละนัทนี่สูงกว่าปกติ
อ่าโอเค เออผมผมไม่กล้าไงเพราะเดี๋ยวผมค่อมเขาหาผมสูงเอ้ยแล้วมันจะบอกรถเตี้ย
อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดู นี่ครับเห็นไหมฮะว่าผมขับเนี่ยนะฮะ
ก็โอเคเหยียบเต็มเท้าเนอะพี่
ต้องบอกนะครับบางทีคนเราชอบเบ่ง ผมอยากนั่งรถที่มันดูแมนก็ต้องรถสูงหน่อยสุดท้ายเกิดอาการบัลเล่บัลเล่คืออะไรครับปลายเท้าจิ้มอย่างนี้
อืม อ่าสวอนเล็กเลย
ดูแล้วโอ้ไม่ไหวครับผมผมดูแล้วเนี่ยมันขับแล้วมันไม่สบายเห็นไหมผมเหยียบเต็มเท้าเลยนะครับจะเจอทางฝุ่นนิดๆเจอทางกรวดเกิดผมจะต้องการพยุงรถนี่ครับขันเนี่ยสบายมาก
ผมว่าเป็นรถที่มันจะมาใช้ในเมืองก็ดี
โอ้โหต้องบอกเลยครับเหมาะ
จะออกไปต่างจังหวัดบ้างเป็นบางครั้งก็ใช้ได้
ถังน้ำมันเท่าไหร่รู้ไหมฮะสิบห้าลิตร
อ่ะ สิบห้าลิตร
อัตรากินน้ำมันเท่าไหร่รู้ไหมฮะประมาณสี่ลิตรต่อร้อยกิโล
เท่าไหร่ครับพี่ สิบห้าลิตรสี่ลิตรต่อร้อยกิโล
คำนวณคำนวณอะประมาณสักสี่ร้อยกิโลในการเติมเต็มถังแล้ววิ่งได้
หมายความว่าถังหนึ่งเติมทีนึงเนี่ยไปได้สี่ร้อยโลเลย
แต่นั่นคือการ test จากเมืองนอก
อ่า
อ่าถ้าเกิดเมืองไทยเจออากาศร้อนบ้างขับเร็วบ้างช้าบ้างผมว่าสามร้อยกิโลเหลือๆ ตัวนี้รู้ครับรู้ราคาเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับพี่
สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น
สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับค่างวดที่ผ่อนเริ่มต้นนะครับคันนี้นะครับ สี่พันหกร้อย บาท ไม่ถึง ห้าพัน นะ
ต้องบอก BMW Motorrad เอาใจนักขับนะครับผมสายลุยสาย on-road สายโหดนี่คือหนึ่งในรุ่นที่เรามีการปรับราคานะครับผมเพื่อให้ทุกคนเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นทุกอย่างที่ให้มาเราไม่ลด
อืม
option นะทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
อืม
มีคุ้มกว่านี้อีกไหมผมมองแล้วไม่มีแล้วรถตัวนี้เนี่ยซื้อปุ๊บได้เลยรู้ไหมครับ บี เอ็ม เอส ไอ ครับรู้จักไหม
อะไรคือ บี เอ็ม เอส ไอ ครับ
BMW Service Inclusive มันคือโปรแกรมบำรุงรักษาฟรี ความหมายคือนัดเอารถเข้าศูนย์บริการทุกๆรอบการบำรุงรักษาเลยเริ่มต้นที่พันโลแรกหมื่นโลสองหมื่นโลสามหมื่นโล
อืม
นัดไม่ต้องกำตังในกระเป๋าเลยครับเอารถเข้าศูนย์บริการทางศูนย์บริการทำให้เสร็จปุ๊บจบกลับดึงรถออกมาเลย
หมายความว่าผมผมเนี่ยผมวันนี้ผมออกรถไปผมผ่อนค่างวดเนี่ยแหละ
ครับผม
ห้าพัน ที่เราคุยกันอยู่
ถูกต้อง
ถึงรอบที่ผมต้องเข้ามา service เนี่ยผมไม่ต้องจ่ายตังค์
ครับ ไม่ต้องจ่ายเลยครับเอารถให้เขาเช็คเลยครับ
ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ
ใช่เลยครับผม
นอกจาก บี เอ็ม เอส ไอ ที่พี่เอกพูดถึง
warranty ครับผมห้าปี
warranty
ครับณปัจจุบันเนี่ยณวันนี้เนี่ย warranty เนี่ยเราเอาไว้ให้ห้าปีเลยถ้าคุณจัดไฟแนนซ์กับ เอส เอฟ เอ เอส เอฟ คืออะไรก็คือ Finance ของ BMW นั่นแหละ
ช่วยอะไรได้บ้างพี่
ช่วยเรื่องคุ้มครองเรื่องของ defect ปัญหาตัวรถนะครับผมรถเรามีปัญหาผิดปกติ ซึ่งมันเกิดจากการผลิต ไม่ได้เกิดใช้งานไม่ได้ขับรถไปล้มแปะแล้วก็มาเคลมไม่ใช่นะครับรถมีปัญหาระหว่างทาง
ครับ
เราสามารถที่จะโทร service บริการตัวหนึ่งจากเราได้ ที่เราเรียกว่า Mobility Service ครับอาจจะเครื่องยนต์ดับหรือบางอย่างที่ดูแล้วมันทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก
ถ้าเป็นชาวบ้านผมต้องเอาขาถีบอะพูดง่ายๆถีบกันไป
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องครับมีเบอร์ครับโทรยกหูกริ้งโทรเลยครับ
อืม
บอกรถผมมีปัญหาที่ตำแหน่งนี้ให้มันยกด่วน ทางผู้ให้บริการนี้ก็จะเข้ามาทำการยกรถคันนี้ไปที่ศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดณจุดนั้น
หมายความว่าเขาก็มารับรถเราไปเลยให้เรา
แล้วเราก็ติดรถเขาไปเลยไปลงที่จุดนั้นเลย ไม่ต้องกินข้าวลิงระหว่างทางอ่า
อ๋อ ไม่ต้องคอยยันกันไปแล้วนะพี่
ไม่ต้องยันด้วยอีกหน่อยอาจจะเจอรถชาวบ้านผ่านมาพี่ผมขอยันไปด้วยคน
<laughs>
ดูตลกมากเลยไม่มีครับไม่ต้องห่วง
อ๋อ
ขึ้นรถสไลด์ไปอย่างดีเลย
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับคนไหนนะครับถ้าสนใจนะครับจะดูรถ BMW นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะ เจ็ดห้าศูนย์ GS คันนี้นะครับถ้าสนใจรถรุ่นอื่นๆนะครับก็ยังสามารถติดต่อโชว์รูมของ BMW Motorrad เองนะครับได้เลยนะครับทั้งทั่วประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าแล้วกันนะครับว่าเราจะพาไปดูรถคันไหนอีกนะครับว่าฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณมากนะครับ
ครับ